มาจ้าวันนี้จะมาเล่นเกมซูเปอร์มาร์เก็ตใน Roblox ช่วงนี้กำลังติดเกมนี้มากๆอ่าเตรียมตัวเจอกับร้านนะคะ อันนี้จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของเราเองนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ต นี่เรามาดูร้านของเราฉันเพิ่งเวลแปดนะ ตอนนี้เพิ่งมีตู้แช่สองตู้แล้วก็ชั้นวางของ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิด เปิดรับลูกค้าจ้า ใครเข้ามาแล้วนะคะ เลือกหยิบสินค้าแล้วก็ มาจ่ายตังจ้า เปรี้ยวนะหนึ่งแพ็คนะ น้ำส้มด้วยทั้งหมดสิบเก้าบาททอนหนึ่งบาทจ้ะ ไปเลยค่ะซื้อแล้วออกไปเลยนะคะ ต่อไปคนที่สองน้ำเปล่าเหรอ กับกินอะไรนะกล่องสีฟ้าเนี่ย ทั้งหมดสามสิบสี่บาทจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะคะ ต่อไป ต่อไปซื้อไปเลยคะน้ำส้มสองขวดเก้าบาทค่ะทอนหนึ่งบาทนะคะ อันนี้น้ำเปล่านะคะ กี่ขวดดีคะสามขวดสิบห้าบาทค่ะ จ้ะอันนี้เป็นอ่าจ่ายผ่านบัตรเครดิตสิบแปดบาทจ้า ลูกค้าท่านถัดไปเชิญค่ะ ซื้ออะไรคะ ขนมปังนะคะ ทอนสี่สิบสองบาทค่ะ ขนมปังอีกแล้ว อันละแปดบาทกี่อันดีคะ เดี๋ยวขอดูกันนะหนึ่งสองสาม ทอนหกบาทค่ะ อันนี้ก็สองทอนหนึ่งบาทนะคะ น้ำมันสิบบาทค่ะ เชิญค่ะ ใครซื้อเสร็จแล้วมาจ่ายตังค์ทางนี้ได้เลยนะคะ น้ำส้ม โอเคเก้าบาทค่ะ น้ำมันนะคะขวดละสิบบาทยี่สิบข้าวสารสองบาทไปเลย โอเค จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะ มาเช้าวันถัดไป เดี๋ยวจะปิดร้านแล้วนะ ลูกค้ารีบซื้อเลย เดี๋ยวจะจัดร้านใหม่จะเปลี่ยนสี ผนังใหม่ให้เป็นสีชมพู
วันนี้รถหายเว้ย
เปลี่ยนร้านแล้ว ปิดร้านแล้วนะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ คุณลูกค้าทั้งหลาย